สวัสดีค่ะ มาเจอกันในช่อง YouTube AnyMimie นะคะ คลิปนี้เรามาต่อดอกชิ้นงานหกเหลี่ยมรหัส M ศูนย์ศูนย์เก้า กันค่ะ เดี๋ยวมีแนบลิงก์วิธีการถักชิ้นงานไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ไปดูวิธีการต่อกันค่ะ แพทเทิร์นการต่อดอกเราจะถักเต็มดอกแค่ชิ้นที่หนึ่งชิ้นเดียวนะคะ แบบนี้เนาะ ตั้งแต่ชิ้นที่สองเป็นต้นไปเราจะถักให้ถึงแถวสุดท้ายก่อนนะคะ แล้วเราจะทำการเชื่อมเนาะ วิธีการเชื่อมนะคะ เราจะเชื่อมตรงจุดที่เป็นหลัก ห้า เอฟ โซ่ห้า แล้วก็ ห้า เอฟ นะคะ เราจะเชื่อมช่องแบบนี้เนาะ ให้เพื่อนๆถักมาก่อนประมาณ สองถึงสาม ช่องก็ได้นะคะ ของมีถักมาแล้วที่ สาม ช่องเนาะ พอช่องที่สี่ ถัก ห้า เอฟ ก่อนนะคะ โซ่ห้า เราจะถักแค่โซ่สอง ตรงที่เราจะเชื่อมนะคะ โซ่ห้า เราจะถักโซ่สอง เสร็จแล้วเราหยิบฝั่งตรงนี้ขึ้นมา เราจะเชื่อมช่องที่เป็น ห้า เอฟ โซ่ห้า แล้วก็ ห้า เอฟ เหมือนกันนะคะ เชื่อมจากด้านหลัง แทงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ถัก X X ตรงนี้เราจะนับเป็นโซ่ที่สามนะคะ โซ่ที่สี่ โซ่ที่ห้า เราก็จะได้จำนวนโซ่ที่เท่ากันนะคะ ตรงนี้ก็ห้าโซ่ ตรงนี้ห้าโซ่แล้วนะคะ เสร็จแล้วกลับมาถักตามแพทเทิร์นเหมือนเดิม ตรงนี้มี ห้า เอฟ แล้ว ถัก ห้า เอฟ อีกหนึ่งครั้งพอได้ ห้า เอฟ นะคะ ถักโซ่สอง หยิบชิ้นงานฝั่งนี้ขึ้นมา แล้วถัก X นะคะ โซ่สอง ถัก X แล้วก็โซ่สอง ถัก X อีกหนึ่งครั้ง ลงช่องตรงนี้นะคะ โซ่สอง เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ช่องตรงนี้เราถัก X ลงไปแล้ว ช่องนี้ก็คือ ห้า เอฟ นะคะ เสร็จแล้วโซ่สอง เชื่อมกับมุมตรงนี้อีกหนึ่งครั้ง เราจะเชื่อมที่สองมุมนะคะ โซ่สองเหมือนเดิม แล้วก็ถัก ห้า เอฟ ค่ะ ลงช่องเดิม จุดที่เราเชื่อมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะเชื่อมที่สองมุมนะคะ ก็คือมุมตรงนี้กับตรงนี้นะคะ พอครบสองมุมแล้ว เราก็จะถักตามแพทเทิร์นปกติให้จบแถวเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือโซ่ห้า x แล้วก็โซ่ห้า ห้า เอฟ นะคะ โซ่ห้า แล้วก็ ห้า เอฟ ช่องสุดท้ายตรงนี้โซ่ห้าเหมือนเดิม เสร็จแล้วเราก็จะถักสี่นะคะ โซ่หนึ่งเพื่อล็อกงานตัดไปใหม่ได้เลย ชิ้นงานที่เราเชื่อมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อกี้เราต่อระหว่างดอกกันไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อระหว่างแถวนะคะ การเชื่อมต่อดอกระหว่างแถวเราจะต่อตั้งแต่มุมตรงนี้นะคะ เชื่อมตรงนี้มาถึงแบบนี้เลยนะคะ ก็คือจะมีสามมุมเนาะที่เราจะเชื่อมนะคะ ถัก ห้า เอฟ ให้เสร็จก่อนเหมือนเดิมเลย โซ่สองค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วหยิบชิ้นตรงนี้ขึ้นมา X นะคะ โซ่สอง เสร็จแล้วถัก ห้า เอฟ ลงในช่องเดิมหนึ่งครั้ง โซ่สอง แล้วก็เชื่อมนะคะ โซ่สอง X เราจะถักโซ่สองแล้วก็เชื่อมแบบนี้นะคะ ไปให้ครบสามมุมเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะเชื่อมกับมุมตรงนี้เลยนะคะ แทงไปตรงกึ่งกลางเลย เกี่ยวขึ้นมา โซ่สอง โซ่สอง พอเราเชื่อมเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มุมที่เราเชื่อมนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม เนาะ พอครบสามมุมแล้วนะคะ เราก็จะถักตามแพทเทิร์นให้จบแถวเลย โซ่หนึ่งเพื่อล็อกงานแล้วตัดปลายไหมได้เลยนะคะ วิธีการเชื่อมต่อระหว่างแถวก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลองทำกันดูนะคะ ติดขัดสงสัยตรงไหน คอมเมนต์เข้ามาคุยสอบถามกันได้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวมีทำคลิปเต็มเสื้อผืนนี้ให้อีกทีนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ